สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนผู้ ติดตาม ดาวโจรสตาร์ ลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี่เขาตั้งแต่ลาวประตูชัยเด้อพี่น้องเด้ออย่างอื่นหลุดหมด ว่าสมบูรณ์ปานใดพี่น้อง เขาแต่ลาวประตูชัยได้สองเด้งอยู่พี่น้องได้ สิบได้เก้าแปดกับสามเก้าอยู่ เก้าตัวเดียวเขาสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ เปิด ผู้เปิดอันนั้นแล้วเปิดกลุ่มแล้วพี่น้องเขามาเบิ่งในกลุ่มก็ได้หรือเบิ่งทาง YouTube ก็ได้แล้วแต่ความถนัดเนาะพี่น้องเนาะ จะเอ้มานั่นก็กลุ่มเขากลุ่มฟรีเด้อพี่น้องเด้อบ่คิดขาย สตุ้งสตังยังบ่คิดดอกพี่น้องเขากลุ่มฟรีเขามาเขามา บอกกันมาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เขาในกลุ่มในไลน์ฟรีพี่น้องเอามื้อนี้ก็ มื้อเช้านี่ก็ วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกะ แล้วจนสตาร์กะจับคู่สาม กะลุดพี่น้อง ลาวประตูชัย เข่าเก้า วิ่ง วิ่งกะวิ่งหกวิ่งเก้าเด่นหกล่องเก้าเข่าตัวล่องพี่น้อง เขาล่องเก้าได้เก้า แปดกับสามเก้าพี่น้องสองสองบนรางเนาะพี่น้องสองเด้ง แล้วสันติภาพ บ่มีหลุด ประชาชนลาวหลุด ลาวเอกตาหลุดเอาพี่น้องมาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบหกมื้ออื่นเช้าพี่น้อง มื้ออื่นเช้า แก่มือแก่มือ ในรายการเดียวขอแก้มือนะมื้ออื่น มื้อเช้าก็แก้มือได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ลายใหญ่ห้างจัดไปเลยพี่น้อง บ่ว่าผู้ที่ชมทาง กลุ่มทางกลุ่มทางไลน์หรือทางช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อส่งต่อๆกันไป ดาวจนสตาร์จับคู่ หกห้า หนึ่งห้า หกสอง วิ่ง หกห้า หกห้าวิ่ง วิ่งหกวิ่งห้ากลมเด่นหกห้า ล่องหนึ่งห้าล่องหกสอง คู่วิ่งเด่นห้าล่องหก คู่วิ่งเด่นหาล่องหก ลาวประตูชัย ประตูชัย แล้วประตูชัยจับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดศูนย์ แปดแปดศูนย์เก้าแปด เก้าแปดแล้วก็ วิ่ง วิ่งเจ็ดแปด วิ่งเจ็ดแปด กลมเจ็ดแปด ล่อง ศูนย์ล่องแปดศูนย์เก้าแปด คู่วิ่งเด่นแปด ล่องเจ็ด ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพจับคู่ แปดสอง แปดสอง ห้าแปด ห้าแปด ห้าหก ห้าหก ห้าหกวิ่ง วิ่งแปดสอง แปดสองวิ่ง กลมแปดสอง ห้าแปดล่อง ห้าหกล่อง คู่วิ่งเด่นแปด ล่องสอง ประชาชนลาว ลาว จับคู่ หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง วิ่ง หนึ่งห้า วิ่งหนึ่งห้า กลมเด่นหนึ่งห้าไอ้ ลืม กลมเด่นหนึ่งห้า ล่องศูนย์หนึ่ง ล่องสามหนึ่ง คู่วิ่ง เด่นหนึ่งล่องห้า ลาวเอ็กตา เอ็กตา จับคู่ เจ็ดแปด แปดสาม หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง เจ็ดแปด เจ็ดแปดวิ่ง เจ็ดแปดวิ่งกลมเจ็ดแปด ล่องแปดสาม หกเจ็ด คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องแปด เบอร์ add ไลน์เขากลุ่มพี่น้อง เขากลุ่มเขากลุ่มฟรีเด้อพี่น้องเด้อใครที่เขามากะ บอกต่อๆกันไป มีหลายรายการให้เบิ่งให้ชมพี่น้อง เบอร์ add ไลน์ หกหก เขามาในกลุ่ม เขามาเลยเขามาเลยพี่น้องเขามาหลายๆมาเบิ่งนำกัน เขามาฟรี หกหกเก้า สามสี่ เก้าสามสี่ เก้าแปดสอง เก้าแปดสอง สองสามแปด แม่นบ่นะพี่น้อง หกหกเก้าสามสี่เก้าสามสี่เก้าแปดสอง สองสามแปดอ้าวแม่นแม่นแม่นพี่น้องแม่น เบอร์ไล่ ไล่เขาในกลุ่มนะพี่น้องเด้อเขามาเขามา เขากลุ่มฟรี เขาในกลุ่มของปูขุน หรือว่าปู ปูขุนหรือว่าปูสมบังนี่แหละพี่น้อง หรือว่าตาขุนนี่แหละอันเดียวกันพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ โชคดีโชคดีพี่น้อง ดาวโจนสตาร์มืออื่นเช้าพี่น้อง ที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ หกห้า หนึ่งห้าหกสอง วิ่งหกห้ากลมเล่นหกห้า ล่องหนึ่งห้าล่องหกสอง คู่วิ่งเด่นห้าล่องหก ลาประตูชัย เจ็ดแปด ลาวประตูชัยเจ็ดแปด แปดศูนย์ เก้าแปดวิ่งเจ็ดแปดกลมเด่นเจ็ดแปด ล่องแปดศูนย์ล่องเก้าแปด คู่วิ่งเด่นแปดล่องเจ็ด ลาวสันติภาพแปดสองห้าแปด ห้าหกวิ่งแปดสองกลมเด่นแปดสอง ล่องห้าแปดล่องห้าหก คู่วิ่งเด่นแปดล่องสอง ประชาชนลาวหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง วิ่งหนึ่งห้ากลมเด่นหนึ่งห้า ล่องศูนย์หนึ่งล่องสามหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องห้า ลาวเอกตา เจ็ดแปดแปดสาม หกเจ็ดวิ่งเจ็ดแปดกลมเด่นเจ็ดแปด ล่องแปดสามล่องหกเจ็ด คู่วิ่ง เด่นเจ็ดล่องแปด เบอร์ add ไลน์นะพี่น้องเบอร์เขากลุ่ม add ไลน์เขากลุ่มมัน อยู่ทางกลางเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วกะเขาในกลุ่มแล้วกะบอกหมู่บอก พวกเขามากันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเขามา เขาในกลุ่มเขาฟรีพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคดีโชคดีกันทุกคู่ทุกคน เงินไหลน่องท่องไหลมาได้พี่น้องเด้อเงินน่องท่องไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องพอกันไหมสุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี